Teen Status วัยรุ่นขอโพสต์
สวยด้วยแพทย์ เอาจริงอะ ไหนมุกบอกว่าให้พามาหาหมอมาโรงพยาบาลเป็นเพื่อนไงที่เนี่ยไม่เห็นจะมีวี่แววของโรงพยาบาลเลยอะ
จริงๆ ฉันไม่ได้ป่วยนี่ ฉันซื้อกูต้ามาจากในอินเทอร์เน็ต มันถูกมาก แต่ว่าฉันน่ะฉีดเป็น ฉันก็เลยมาให้ที่เนี่ยเขาฉีดให้
ที่เนี่ยนะคลินิกเสริมความงามครบวงจรน่ากลัวมากอ่ะเนี่ยกูต้าเนี่ยมีอย.หรือเปล่าอันตรายไม่เอามุกกลับเถอะ
ฉันฉีดเธอไม่ได้ฉีดไป
ไม่เอา
ไป
ไม่เอากลับเถอะ
ไป
มุกยังเปลี่ยนใจทันนะ
คุณมุกที่นัดไว้ใช่ไหม เชิญเข้ามาเลยค่ะ
มุกคิดดีๆก่อนนะฉีดไปอะสุ่มสี่สุ่มห้าถ้าแพ้ยาขึ้นมาอาจจะช็อกหรือเสียชีวิตได้นะดูนางพยาบาลสิมีใบอนุญาตหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะถ้าเป็นอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบอ่ะ
จะฉีดหรือไม่ฉีด ถ้าฉีดก็เข้ามา ถ้าไม่ฉีดก็กลับไป
เห็นไหม ข่าวแล้วบวมปูดอย่างนั้นนะไม่คุ้มหรอก
ปัจจุบันนี้นะคะ มีทั้งเทคโนโลยี มีทั้งเวชภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆ ที่ทำแล้วหรือใช้แล้วทำให้สวยทำให้ดูดีขึ้นได้มากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ ก่อนจะเลือกใช้หรือเลือกทำนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคงต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยเป็นอันดับแรกนะคะ แต่ถึงจะสวยยังไงนะคะ อยู่ด้วยก็คงจะไม่มีความสุขนะคะ ถ้าไม่มีความสวยจากข้างใน
โชคดีที่ไหวตัวทันไม่งั้นคงสวยไม่เสร็จแง่ๆ
สนับสนุนโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข